โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำฮีโร่น่าซื้ออีกตัวนะครับ ก็คือ Nakroth ครับผม ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าฮีโร่น่าซื้อเนี่ยว่าจะแบ่งเป็นเกรดสนุกกับเกรดงานแข่งนะครับ ซึ่งวันนี้ที่จะแนะนำครับคือ Nakroth เป็นฮีโร่น่าซื้อเกรดทั้งเล่นสนุกและเอาไปแข่งได้ครับผม ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้น เพราะว่า Nakroth นะฮะ เดี๋ยวไปที่โหมดฝึกหัดเนาะ เป็นฮีโร่ที่เรียกว่า มี mobility หรือการเคลื่อนที่ที่สูงสุดในเกมครับ คือเราลองเล่นดูแล้วพบว่าด้วงไล่ Nakroth ไม่ทันอ่ะ คือมันพุ่งเร็วกว่าด้วงเยอะฮะ Nakroth เนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า จังหวะมันไม่ได้ ล้ำเข้ามาก่อนเนี่ย ถ้าเกิด Nakroth กับด้วง skill ไม่กดใช้ทั้งคู่นะ Nakroth เร็วกว่า แต่ถ้า Nakroth เปิดเกมเข้ามาแล้วเจอด้วงที่ยังไม่เปิด skill ครับ ด้วงจะเร็วกว่า นิดนึง แปลว่าด้วงมีโอกาสที่จะเก็บ Nakroth ได้นั่นเองนะครับ มา เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าทำไมถึงแนะนำว่า Nakroth ถึงควรเล่น เอ้ยควรซื้อไม่ใช่ควรเล่น เพราะ assassin ในเกมเนี่ยครับ Nakroth ถึงเป็นตัวละครที่เรียกว่าใช้งานยาวนานทนฮะ คือตั้งแต่มันเปิดตัวมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยยังนิยมอยู่ และจนถึงอนาคตไต้หวันใช้ก็ยังนิยมอยู่ครับ นิยมในระดับที่ว่างานแข่งเนี่ย เห็นแทบทุกตาครับ คือถ้าเกิดสายบอกว่า jungle เนี่ย Nakroth ล้ำมาเลยฮะ เรื่อง Nakroth มาเพื่อนอุ่นใจนะครับ เราคงได้แต่หวังว่าบัตเตอร์ไฟจะปรับปรุงตัวในเร็ววันนี้นะฮะ ว่าจะมีอะไรพิเศษมาให้กับเธอหรือเปล่า เพราะไม่งั้นเนี่ย ชุดสวยเยอะๆก็จริง แต่ว่าไม่มี ไม่มีลูกเล่นเยอะๆคนก็จะลืมมันไปนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ Nakroth น่าใช้อยู่เนี่ย ก็คือท่านี้ฮะ ท่านี้ บึ๊บ มันพุ่งได้สองครั้งติดครับ ซึ่งมันย่นระยะได้เยอะมาก และท่านี้ มันพุ่งได้อีกนะฮะ คือเดี๋ยวผมลองวิ่งให้วนให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวออกเท้าสักข้าง บางคนก็เล่น Nakroth ไม่ออกรองเท้านะ ไม่ออกก็ได้ เราจะวิ่งจากฐานเราไปถึงป้อมนะ แล้วดูความเร็ว โอเค ด้วยความที่มันเคลื่อนที่ไวมากครับ ทำให้ มันสามารถไล่ล่าคนอื่นได้ง่ายมากครับผม แล้วก็ มันพุ่งเสร็จไม่พอนะ มันฟันเป็นวงกว้างเนี่ย แป๊บๆถึงแล้วเนี่ย ถึงถึงด้านหน้าแล้วครับ นี่ไม่มีรองเท้านะเฮ้ย อีกสิ่งเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Nakroth น่ากลัวคือว่า ulti ของมันครับ ถ้าเกิดใช้ครบสี่ครั้ง อ่ะหาเหยื่อก่อน เนี่ย มันจะยกศัตรูขึ้นจากผลของ passive ครับ เดี๋ยวนะ skill ultimate ผลของ skill มันเองแหละ มันจะฟันทั้งหมดสี่ครั้ง แล้วจังหวะที่ฟันนะครับ มันจะเป็นเหมือนกึ่งต้านทานสถานะ คือมันจะไม่ติดสถานะใดๆฮะ เนี่ย แล้วมันโดดข้ามนู่นข้ามนี้ เอา โดดดิเออ นั่นแหละ มันจะไม่ติดสถานะใดๆด้วยครับ ทำให้มันเนี่ย ulti ของมันเนี่ย แก้ปัญหาเรื่องที่ว่ากดใช้ท่าแล้วโดนหยุดง่ายมาก ไม่ต้องออก Purify เลย และสำคัญคือเวลามันจะวิ่งหนีเนี่ยฮะ วิ่งมาเงี้ยปื๊ดอ่ะสมมติศัตรูไล่ไปจากด้านล่างนะ เฮ้ยศัตรูมาทำไงดี แค่เนี้ยพ้นแล้วครับ อีกแค่เนี้ยเข้าพุ่มเนี่ยจบ ไม่เห็นแน่นอนครับผม แล้วเวลาจะไป gank ชาวบ้านก็ง่ายครับ คืออยู่ในพุ่มนี้ปุ๊บ โดดหนึ่งที อ่ะ เอ็งไม่หนี ฆ่า ulti ulti เสร็จฆ่าเอ็งโดดอีกหนึ่งที แล้วพุ่งตามอีกอีกหนึ่งที ดังนั้นเนี่ย ทั้งการหนีและการไล่ตามนาคอสถือเป็นตัวละครที่เรียกว่า peak สุดในเกมตอนนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะ อนาคตจะมีตัว peak กว่านี้หรือเปล่าเราไม่รู้ แต่ตอนนี้คือ peak จริงฮะ ดังนั้นถ้าเกิดใครคิดจะเก็บทองซื้อตัวละคร ป๋าแนะนำว่าถ้าเล่น Assassin Nakroth ควรเป็นตัวแรกที่ซื้อครับ ด้วงอย่าเพิ่งรีบ เพราะด้วงเปิดให้ซื้อ สอง พฤษภาคม ตอนนี้ถ้าเกิดเก็บทองเนี่ย ซื้อ Nakroth ก่อนฝึกให้เป็น ถ้าเล่น Nakroth เป็นเนี่ยเล่นตัวอื่นง่ายขึ้นเยอะครับ เพราะ Nakroth นี่ เอาจริงมันยุ่งยากในการควบคุมสุดแล้วนะ การเคลื่อนที่อะไรเนี่ย แต่สำคัญคือต้องระวังครับ อย่าไหลลึกเกินไป เพราะว่าอย่างป๋าเนี่ยเล่น Nakroth ไม่ได้เพราะว่ามันมีช็อตโดดเยอะฮะ เดี๋ยวจะลึกเกิน พอลึกเกินก็จะโดนฝ่ายตรงข้ามฆ่าตายครับผม เนี่ย แล้วก็เออเวลาพุ่งต้องระวังนะ มันจะพุ่งย้อนศรนะ คือเวลาไปข้างหน้าใช่ป่ะ ต้องดันไปข้างหลังอ่า จะไปทางนี้ซ้ายแล้วต้องดันไปทางขวา ลืมบอกไปนิดนึง เด็กใหม่จะงงนะครับ ทั้งหมดก็คือ Nakroth ตัวละครน่าซื้อประจำวันนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋ารักขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม